รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดนะคะ เชิญติดตามรับชมข่าวค่ะ พุทธศาสนิกชนเข้าวัดทำบุญตักบาตรถือศีลกินเจในวันพระของเทศกาลเข้าพรรษา โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยมอบคืนป่าให้รัฐ ผู้ว่าขอตรวจสอบทั้งหมดตัวจริงตัวปลอม นอมินี พุทธศาสนิกชนเข้าวัดทำบุญตักบาตรถือศีลกินเจ ในวันพระของเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอด เข้าวัดทำบุญตักบาตรถือศีลกินเจ ในวันพระของเทศกาลเข้าพรรษาทำให้บรรยากาศตามวัดต่างๆ อาทิ วัดมณีไพรสน วัดชุมพลคีรี และวัดดอนชัย ต่างเต็มไปด้วยผู้คนที่ให้ความสนใจเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนา เนื่องในวันพระของช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ร้านค้าอาหารเจจึงขายดิบขายดีไปตามอานิสงส์ของวันพระ บางรายถือเอาช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ ปฏิบัติธรรมรักษาจิตให้ผ่องใส อาทิ การงดเหล้าเข้าพรรษา การถือศีลกินเจ การเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังธรรม ในวันพระ คนไทยในอดีตจะใช้เวลาในช่วงเข้าพรรษา 3 เดือน ไปปฏิบัติธรรมที่วัดเป็นประจำทุกปี โดยปลดปล่อยวางภาระและหน้าที่ เพื่อพัฒนาจิตใจ ทำให้สังคมในอดีตมีปัญหาน้อย ในขณะที่ปัจจุบันน้อยนักที่จะได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ส่วนใหญ่จะไปติดอยู่ที่การทำบุญทำทาน โดยไม่ได้มีโอกาสสร้างกุศลให้เกิดขึ้นกับจิตใจของตนเอง ชาวกะเหรี่ยงและชาวไทย มอบคืนผืนป่าให้รัฐ ผู้ว่าขอตรวจสอบทั้งหมดว่าเป็นตัวจริง ตัวปลอม หรือว่านอมินีค่ะ นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นายเชวงศักดิ์ใจคำนายอำเภอแม่ระมาดร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้รับมอบการคืนผืนป่าให้กับธรรมชาติณที่ว่าการอำเภอแม่ระมาดโดยมีราษฎรไทยจากพื้นที่สูง และพื้นที่ราบจากตำบลต่างๆจำนวน 118 รายนำเอกสารการครอบครองที่ดินไปมอบให้เป็นจำนวน 135 แปลง รวม 1,507 ไร่ ซึ่งมีกลุ่มราษฎรที่ครอบครองที่ดินทำกินต่างเต็มใจนำเอกสารไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ โดยส่วนมากเป็นเกษตรกร ชาวไทยกะเหรี่ยง เชื้อสายปากกะยอ และหลังจากคืนผืนป่าแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่จะเข้าไปจัดทำแนวเขตระหว่างพื้นที่ทำกินกับพื้นที่เขตป่าสงวน พื้นที่สปก.และพื้นที่อุทยาน รวมทั้งการตั้งจุดตรวจจุดสกัด มีการตรวจสอบปัจจัย เอื้อต่อการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าและล่าสัตว์ นอกจากนี้ นายสมชัยยังรับมอบอาวุธปืนยาวอีก 60 กระบอกจากประชาชน นายสมชัยกล่าวว่า การคืนผืนป่าให้ทางราชการนั้น เป็นการแสดงข้อเท็จจริงของผู้ครอบครอง โดยจะมีการพิจารณาตามลำดับ คือ เข้าไปครอบครองป่าและบุกรุกป่าเป็นป่าอะไร ตรวจสอบฐานะของผู้ครอบครอง มีผู้ฉาบฉวย ซื้อมาขายไปหรือไม่เหมือนยิปซี รวมพื้นที่ที่เข้าไปบุกรุก จำแนกเป็นป่าอะไรบ้าง ป่าอุทยานหรือป่าสงวนแห่งชาติ หรือป่าสปก.ซึ่งจะต้องพิจารณากันในระดับพื้นที่ผ่านอำเภอและจังหวัด ซึ่งในอนาคตชุมชนจะดูแลกันเอง เพราะต่างอยู่ในพื้นที่รู้ข้อเท็จจริง ศาลจังหวัดแม่สอดจัดงานร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ค่ะ ณ ศาลจังหวัดแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายนฤทธิ์ พงษ์พาณิชย์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแม่สอด เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม สัปดาห์แห่งการไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ โดยมีนายสุทธิวงศ์ ลายเขียน เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีคณะผู้พิพากษาศาลจังหวัดแม่สอด ผู้พิพากษาสมทบ และผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดแม่สอด ทนายความ ไปร่วมงานจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและการสมานฉันท์สันติวิธี ให้คู่ความได้มีโอกาสเจรจายุติข้อพิพาทที่เกิดขึ้นด้วยความสะดวกรวดเร็วประหยัดและเป็นธรรม ตลอดจนเป็นการรณรงค์เผยแพร่ความรู้ ด้านการระงับข้อพิพาททางเลือกต่างๆ ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่ประชาชน ศาลจังหวัดแม่สอดจึงทำโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ในระหว่างเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม 2557 นอกจากนี้พบว่าคดีกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.มีการฟ้องร้องคดีต่อศาลมากที่สุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคู่ความจำนวนมากต่างเดินทางไปยังศาลจังหวัดแม่สอด ที่ทางศาลได้จัดสถานที่บริการ พร้อมเจ้าหน้าที่ต่างไปใช้บริการเพื่อเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยจำนวนมาก โดยวันแรกมีคดีวันละกว่า 100 คดี ซึ่งตัวชี้วัดจำนวนคดีที่เข้าสู่การไกล่เกลี่ยระหว่างเดือนมิถุนายน จนถึงเดือนกรกฎาคม 2557 เพิ่มขึ้นร้อยละ 30 และสามารถไกล่เกลี่ยได้มากถึงร้อยละ 80 โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสจัดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ทักษะด้านศิลปะ นาฏศิลป์ ดนตรีค่ะ ที่อาคารอินทนินและอาคารศรีตรัง โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสร่วมกันจัดกิจกรรมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการทักษะด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ประจำปีการศึกษา 2557 ให้กับตัวแทนนักเรียนแต่ละระดับชั้น ที่มีความสนใจงานด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ โดยมีว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธาน และนายกุลเครือวีระ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสร่วมเป็นเกียรติ โดยมีนายไพรัตน์อินริราย ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสเป็นผู้กล่าวรายงาน ในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะ ด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ และได้รับเกียรติจากวิทยากรตามสาขาวิชาชีพ ในด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ทั้งหมด 6 ท่าน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กรู้ถึงวิธีสื่อความคิดจินตนาการ ความรู้สึกความประทับใจด้วยวัสดุอุปกรณ์ วิธีการทางศิลปะ และสามารถสื่อความหมายได้ เพื่อให้เด็กมีความคิดริเริ่มดัดแปลง ใช้ทัศนธาตุและองค์ประกอบทัศนศิลป์ เทคนิค วิธีการรูปแบบใหม่ๆ ในการสร้างคน ทัศนศิลป์ตามความถนัดและความสนใจ เพื่อใช้กระบวนการสร้างงานทัศนศิลป์ประยุกต์ใช้สื่อ วัสดุอุปกรณ์และเทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม และมีความรับผิดชอบ เพื่อแสดงออกถึงความรู้สึกในการรับรู้ ความงามจากประสบการณ์ จินตนาการโดยใช้หลักและความงามของศิลปะ ตามความถนัดและความสนใจ แสดงความคิดเห็น อธิบายความหมาย นำความรู้ทางทัศนศิลป์ที่ตนถนัดและสนใจ ไปใช้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ๆ และชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เด็กได้เรียนรู้และเข้าใจในหลักการเล่นดนตรี พร้อมทั้งให้เด็กแสดงออกทางอารมณ์และความรู้สึกออกมาทางด้านดนตรี ทหารกะเหรี่ยงพานยิงปืนขึ้นฟ้า กระสุนปืนตกใส่บ้านเรือนราษฎรไทยที่บ้านช่องแคบ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก เสียหายหลายหลังเลยค่ะ นายประสงค์ล่าอ่อนนายอำเภอพบพระจังหวัดตาก ได้รับรายงานจากนางเพ็ญศรีจอมแดงคำผู้ใหญ่บ้านเงาไผ่หมู่ 11 ตำบลช่องแคบว่า มีกระสุนปืนอาก้าตกใส่บ้านเรือนของราษฎรบ้านเงาไผ่หมู่ 11 ตำบลช่องแคบอำเภอพบพระเสียหายหลายหลัง หลังจากนั้นจึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจ เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบบ้านนางบุญธรรมพรหมมา อายุ 50 ปี บ้านไม่มีเลขที่ ถูกกระสุนปืนตกใส่หลังคามีรูหนึ่งรู นอกจากนั้นพบบ้านนางจุมผางวางวง อายุ 70 ปี อยู่บ้านเลขที่ 84 มีรูกระสุนตกใส่หลังคาบ้านและฝาบ้านไม้ถูกกระสุนปืนเป็นรอย จากการสอบถามนางบุญธรรมเล่าว่าก่อนเกิดเหตุกำลังนั่งขายของอยู่ในร้านตรงหน้าบ้านพักของตน ต่อมาตนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากฝั่งพม่าหลายสิบนัด จึงหลบลงกับพื้น พอเสียงปืนสงบลง จึงแจ้งให้ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 อำเภอแม่สอดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ล่าสุดนายประสงค์ได้ประสานงานไปยังทหารกะเหรี่ยงฝั่งพม่า ซึ่งเป็นพื้นที่เขตอิทธิพลของพลตรีณขมวย ผู้บัญชาการทหารกะเหรี่ยง DKBA ได้รับคำตอบว่าจะไม่ยิงปืนเข้ามาในฝั่งไทยอีก ซึ่งสาเหตุที่ยิงปืนเข้ามาในฝั่งไทยในครั้งนี้ เกิดจากทหารกะเหรี่ยงดื่มสุราจนเกิดอาการมึนเมา จึงยิงปืนขึ้นบนท้องฟ้า กระสุนปืนจึงเลยตกมาในฝั่งไทย หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดได้ ในทางเวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และสุดท้าย 21 นาฬิกาค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေး ခံစားပေးပါကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอน นายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ถ้าเราถามว่าวันนี้สภาพอากาศดีไหมภาษาพม่าถามว่าဒီနေ့ရာသီဥတုကောင်းလား ก็ อีกฝ่ายหนึ่งคงจะตอบว่า วันนี้ ร้อน วันนี้ร้อน วันนี้ร้อน นะ ทีนี้ภาษาพม่าพูดว่าวันนี้ก็แปลว่าဒီနေ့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 คำว่าร้อนก็ภาษาพม่าพูดว่า ปูเด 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 เป็นคำตอบที่แบบ ภาษาพูดก็ ทีนี้ปูเด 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 ทีนี้ปูเดแปลว่าวันนี้ร้อน ถ้าเราตอบว่า ทีนี้ วันนี้เย็น วันนี้เย็นวันนี้เย็น วันนี้เย็น ก็ภาษาพม่าพูดว่าဒီနေ့ဒီနေ့ဒီနေ့แปลว่าวันนี้ဒီနေ့အေးတယ်အေးတယ်အေးတယ်คำว่าเอนี่แปลว่าเย็น คำว่าเอนี่แปลว่าเย็น เอ เอเดทีนี้คำว่าเอก็แปลว่าเย็นแต่มีภาษาพม่าก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าเด คำว่าเดแปลว่า เป็นคำลงท้ายหรือเป็นคำพูดถึงปัจจุบันณปัจจุบันหรือว่าณเวลานี้ก็บอกว่า ทีนี้เอเด ทีนี้เอเดแปลว่าวันนี้เย็น นะถ้าเราจะตอบแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยก็ นิดหน่อยภาษาพม่าพูดว่าเนเน เนเน เนเนทีนี้คำว่า เนแปลว่านิดหน่อยนะแต่พม่าชอบใช้แบบซ้ำๆกันเนเนแปลว่านิดๆหน่อยๆเนเนแปลว่านิดหน่อยนะ ก็บอกว่า วันนี้ ร้อนหน่อย วันนี้ร้อนหน่อยก็ภาษาพม่าพูดว่าဒီနေ့နည်းနည်းပူတယ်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 แปลว่าวันนี้ร้อนหน่อยนะ ก็ต่อไป เราอยากจะตอบว่าဒီနေ့နည်းနည်းအေးတယ်ဒီနေ့နည်းနည်းအေးတယ် ဒီနေ့နည်းနည်းအေးတယ် ภาษาไทยพูดว่าวันนี้เย็นหน่อย วันนี้เย็นหน่อยวันนี้เย็นหน่อยภาษาพม่าบอกว่า ถ้าภาษา พูดแบบชาวบ้านธรรมดาทั่วไปก็ဒီနေ့နည်းနည်းအေးတယ်ဒီနေ့နည်းနည်းအေးတယ်ဒီနေ့နည်းနည်းအေးတယ်ก็แปลว่าวันนี้เย็นหน่อย วันนี้เย็นหน่อยนะ แล้วต่อไปว่า วันนี้ หนาว วันนี้หนาวหนาว ก็ภาษาพม่าพูดว่า ဒီနေ့ချမ်းတယ်ဒီနေ့ချမ်းတယ် ချမ်းแปลว่าหนาวนะ ချမ်းแปลว่าหนาว ချမ်းนี้ ภาษาพม่าหมายถึง เย็นจนแบบตัวสั่นก็แปลว่าชันนะ คำว่าเอกับคำว่าชัน ก็ดูแล้วความหมายมันคล้ายๆกันแต่ทีนี้ถ้าลองแยกออกแบบแต่ละคำมีความหมายตรงยังไงก็ คำว่าเย็นแปลว่าเอ ภาษาพม่าว่าเอ อันนี้แค่เย็นๆยังไม่ถึงจนยังไม่ถึงตัวสั่น แต่เราใช้คำว่าชัน เราใช้คำว่าชันก็แปลว่าหนาว ก็ถึงเย็นจนแบบตัวสั่นก็เลยบอกว่าဒီနေ့ချမ်းတယ် อันนี้พูดถึงในหน้าหนาวนะ ก็ဒီနေ့ချမ်းတယ်ဒီနေ့ချမ်းတယ်วันนี้หนาว ก็อยากจะตอบว่าဒီနေ့နည်းနည်းချမ်းတယ်ก็ภาษาพม่าบอกว่าဒီနေ့နည်းနည်းချမ်းတယ်ภาษาไทยก็บอกว่า ทีนี้วันนี้หนาวหน่อยวันนี้หนาวหน่อยภาษาพม่าพูดว่าဒီနေ့နည်းနည်းချမ်းတယ်ဒီနေ့နည်းနည်းချမ်းတယ်ဒီနေ့နည်းနည်းချမ်းတယ်
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချိန်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်။
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ 5 รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2557 เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 2557 จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ 1. บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย 2. ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน 3. บุคคลที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป 4. หญิงที่มีครรภ์อายุ 4 เดือนขึ้นไป 5. ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตร 6. ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ 7. เด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี 8. ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง 8 ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดินอำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจัดตั้งศูนย์บริการลูกค้า PEA Shop ในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ AEC รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอด โดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ ศาลจังหวัดแม่สอดขอเชิญชวนนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้มีอรรถคดี กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์ร่วมใจ ไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ ตามโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ย ประจำปี 2557 ในวันที่ 26 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2557 ณ ศาลจังหวัดแม่สอด โดยในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย ไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทคดีกองทุนนิทรรศการให้ความรู้ และมีของที่ระลึกมอบให้แก่ผู้เข้าร่วมงานมากมาย ข่าวประชาสัมพันธ์ สโมสรฟุตบอลนครแม่สอด รับสมัครนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อแข่งขันระดับจังหวัดในเดือนสิงหาคม นักเรียนที่อยู่ในอำเภอแม่สอด หรืออำเภอใกล้เคียง สนใจจะร่วมทีมนครแม่สอด ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 080-838-0249 พี่ตั้ม คุณสมบัติต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดตาก ถ้าฝีเท้าดีมีวินัย ก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของทีมนครแม่สอด เพื่อแข่งขันรายการไทยคัพไพรส์มินิสเตอร์ กีฬาแห่งชาติ จะเริ่มฝึกซ้อมหลังจบบอลลูกทุ่งพัฒนา
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทอโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2556 พบผู้ป่วยทั้งสิ้น 45,853 ราย เสียชีวิต 4 ราย และในปี 2557 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 พฤษภาคม 2557 ได้รับรายงานโรคมือเท้าปากจำนวน 13,635 ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง 1-3 ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรค ในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่น การล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะ หากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ 5-7 วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร 1. แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ 2. เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน 3. เฝ้าระวังเด็กทุกคน หากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปาก ต้องรีบแยกออก และให้หยุดเรียน 7-10 วัน หรือจนกว่าจะหายป่วย เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น 4. ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็ว และดูแลอย่างใกล้ชิด 5. พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่า 2 ราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา 5 วัน พร้อมทำความสะอาด 6. ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว 20 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 1 ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด 7. ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง